เห็นน้องปอมขนฟูๆแบบนี้นะคะ พอโดนน้ำแล้วจะเหลือตัวแค่ไหนวันนี้เรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆจากบ้าน Heropom นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องมาอาบน้ำนะคะ กับทีมงานระดับมืออาชีพของเรานะคะ แล้วก็ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเวลาอาบน้องหมาเด็กอะค่ะ ต้องปีขั้นตอนอะไรบ้างไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน คนซ้ายนะคะเป็นน้องสีปาร์ตี้อาบน้ำโดยพี่ซอนะคะ ส่วนคนขวาจะเป็นน้องปอมทีคัพสีส้มอันนี้ขนาดแบบตัวเล็กแล้วนะ เดี๋ยวอาบน้ำเนี่ยยิ่งเล็กกว่านี้อีกโดยน้องเจนะคะไปเดี๋ยวให้น้องๆเริ่มอาบกันเลยกระมังแรกนะคะ ก็เราจะชโลมน้ำใช่ไหมอ่ะมันก็กระมังแรกเนาะชโลมน้ำไป ไหนดูความฟูดิพอโดนน้ำแล้วจะเหลือตัวแค่ไหน อ่าเราจะต้องรีบอาบไวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมาเด็กจะอาบน้ำไม่ได้เดี๋ยวภูมิเขามันยังไม่แข็งแรงพอนะคะนี่ดูดิเหมือนตัวอะไรคะเหมือนไฮยีน่าไหมเหมือนชิวาว่าไหม <laughs> คนนี้เหมือน doggie มากเลยนะคะโอ้น่ารักจัง
ตอนนี้จะ
โอเค
possible
ฮะฟอกสบู่ เดี๋ยวเราจะใช้แชมพูตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูของทางฟาร์มเองก็คือเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ สอง เดือนเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีผสม conditioner ด้วย ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ สามารถเข้าตาได้ แต่ก็ระวังไม่ให้เข้าตาจะดีกว่านะคะ หมาเด็กก็ไม่ต้องอาบเยอะนะคะ แค่ประมาณแบบสอง หนึ่งถึงสองสัปดาห์ครั้งก็พอแล้ว ถูฟอกสบู่ให้ทั่วๆตัวไปเลยนะไหนดูคนนี้สิเป็นยังไงบ้าง น่ารักจัง อาบแบบไวๆแล้วก็เดี๋ยวมาล้างน้ำด้วยแบบล้างล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะให้อาบตอนกลางวันกันเขาไม่ให้อาบตอนเย็นเพราะว่าถ้าช่วงเย็นอ่ะมันจะ
ใช่ หนาว
เออมันจะหนาว
เช้าเกินก็ไม่ได้ เย็นเกินก็ไม่ได้ อาบช่วงกลางวันกลางวันดีที่สุดนะคะ
อาบบ่อยไหมครับอาบบ่อยไหม
ฮะ
อาบน้ำบ่อยไหม
หนึ่งถึงสองสัปดาห์ครั้งค่ะเวลาอาบน้ำ
ตอนนี้ว่ายน้ำเก่งแล้วตอนนั้นนะตาเต้อะ <laughs> ทำมือทำมือว่ายน้ำ
เออสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วเหลือตัวเล็กมาก อ่ะ เดี๋ยวเราล้างแชมพูด้วยถังนี้แล้วเดี๋ยวเรามาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถังนี้เป็นน้ำสะอาดล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาบหมาเด็กนี่อาบง่ายไหม
ง่ายครับ
หมาหมาเด็กกับหมาโตไหนอาบง่ายกว่ากัน
มันดีง่ายกว่าครับ
หมาเด็กง่ายกว่าเพราะตัวเล็ก
ตัวเลข
หมาโตคือขนเยอะกว่าถูกไหม
ครับผม
นี่ <laughs> แหมหมาเด็กนี่ยังอาบง่ายอยู่นะเวลาโตไปนี่ก็ อาบยากนิดนึงต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมเวลาแบบอาบหมาโตอย่างเงี้ย ต้องบอกลูกค้าไหมว่าถ้าอาบหมาโต พยายามยังไงมีขนทุกวันเพื่อให้ขนไม่พันกันหรือเปล่า หมาเด็กนี่คืออาบง่ายอยู่เนาะ
โอเค มา
โอเคพอแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซับตัวน้องให้แห้งแล้วก็เป่าขนกันนะคะ
นี่
เออเออไอไอไอหลายคนละ
ตัวน่ะบิดบิดบิดดูบิดน้ำ
นี่เหลือตัวแค่นี้เองอะจากคนฟูๆอะมีทุกคนเรามีแขกรับเชิญ มีคนแบบแขกรับเชิญอยู่นู่นกำลังจะเดินมาละแต่ยังไม่เดินมา <laughs> จะสะบัดเหมือนหมาตัวไปละเออสะบัดด้วยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
ไอ้โม่
โอเคเดี๋ยวเราไปเป่าขนน้องให้แห้งกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะเช็ดตัวซับๆนิดนึงให้น้องแห้งก่อนนะคะก่อนที่จะเป่าขนนะ อันนี้ต้องแคะหูก่อนไหมแคะหูตั้งแต่เริ่มแล้วค่อยอาบน้ำใช่ไหมไม่ได้แคะ ก็คือนะจริงๆคือต้องแคะหูเช็ดตาก่อนเหรอแคะหูก่อน
แค่หูต่อ
แคะหูก่อนแล้วค่อยอาบน้ำถูกไหมแสดงว่าเราข้ามขั้นตอนไปนะคะอันนี้ถ้าใครอยากจะอาบน้ำน้องแคะหูก่อนนะคะ อันนี้ก็ซับตัวแห้งแล้วก็เป่าใช่ไหมพี่ซอ
ครับ
เป่ารีบเป่านะคะต้องรีบเป่าให้แห้งแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งสนิทด้วยนะคะ มีเทคนิคในการเป่าไหมพี่ซอเป่าจากไหนก่อน เป่าจากหาง เป่าจากหางไปแล้วค่อยไปหัวเหรอแล้วแต่คน คนนี้นิ่งมากไม่มีเสียงเลย จริงๆคนนี้เป็นน้องทีครับนะ ป้าข้างบ้านมากอะอัลฟามาไหม มาไหม มาไหม มานั่งดูน้องด้วยมา อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องน้องทำอะไร ตัดเล็บนะคะก็ต้องตัดให้สั้นนะคะเพื่อที่จะให้น้องอ่ะไม่แบบเล็บยาวแล้วเวลาเดินอย่างเงี้ยมันจะแบบลื่นเอาเอาเอา
การขนมันพันกันด้วยที่ขนสุนัขพันกันเพราะว่าเล็บมันยาว
ใช่ อ่า
แล้วก็ไปเกาแล้วก็พัน
ใช่ ต้องพยายามตัดเล็บให้สั้นนะคะเพื่อให้เดินแล้วก็ไม่ลื่นแล้วก็เวลาน้องเล่นนะขนมันจะได้ไม่พันกันด้วยเกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ขนน้องพันกันที่หูได้นะคะ เล็มขนอุ้งเท้าตัดเล็บให้สั้นจะได้เดินง่ายๆนะคะ เป็นยังไงสวยหรือยัง
แล้วก็ตัดลูกคอนะครับ
อุ้งเท้า อ่าเล็มไปได้เลยนะคะขนอุ้งเท้า เหมือนเราอะแหละใส่ถุงเท้าก็ลื่นใช่ไหมถ้าน้องอะมีขนใต้เท้าน้องก็ลื่นเหมือนกัน อืม อันนั้นก็เล็มขนหูแล้วนะ เล็มเล็มเล็มขนหูต้องเล็มให้กลมๆนะจะได้น่ารักเป็นพี่หมีน้อยเห็นไหม
อ่าให้กล้องดูให้กล้องดู
เออใกล้สวยแล้วนะเนี่ย
เห็นไหม พอพอเล็มขนหูปุ๊บจะกลมนะน่าจะกลม
ใช่ ถ้าไม่เล็มหูจะแหลม
เออใช่ใช่
<laughs> ถ้าไม่เล็มหูจะแหลมนะคะ หูกลมตัวเล็กน่ารักไหมคะ อันนั้นก็เป่า อืมเสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายหวีใช่ปะ อ่าเคลียร์ขนหน่อยเผื่อแบบมีขนที่แบบเล็มๆแล้วมันติดอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องปอมที่อาบน้ำไปเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่อาบตอนแรกก็มอมนิดนึงนะคะแล้วพออาบแล้วก็จะเหลือตัวเล็กมากแล้วตรงนี้ก็สวยแล้วพร้อมไปกับผู้ปกครองใหม่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาอาบน้ำที่ heropom เราก็มีบริการอาบน้ำตัดขนด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบในความน่ารักของน้องตัวเล็กๆแบบนี้ที่บ้าน heropom เราก็มีน้องๆเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่บ้านเรานะคะก็เข้ามากันได้นะคะตอนนี้เรามีสองสาขานะคะก็คือลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกกับ heropom นครปฐมนะคะถ้าชอบคลิปความน่ารักแบบนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ชมอีกนะ